สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็เป็น EP ที่ 131 แล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปัน 1 ชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละ 150 บาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆใดรับ 2 องค์ก็ลดเหลือ 200 บาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทร 0824804746 ครับผมส่วน ID Line ก็จะเป็น POPCORN 2533นะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้ง2ช่องทางเลยครับผมวันนี้เราลองเรื่องรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นเหรียญหลวงพ่อทองมารายการที่1เลยครับผม นี่เหรียญหลวงพ่อทองมารายการที่1นะครับผมถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจไหนแล้วก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผม2องค์200 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมารายการที่1ครับผม นี่ครับ นี่ครับรายการที่1ครับผมเหรียญหลวงพ่อทองมา ต่อไปเป็นเหรียญเซียนแปะลงสีรายการที่2นะครับ เป็นเหรียญเซียนแปะลงสีวัดศาลเจ้ารายการที่2ครับผม นะครับองค์นี้รายการที่2ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่3ก็จะเป็นปู่ทวดด้านหลังเป็นลายนิ้วมือแบบนี้นะพี่นะเนี่ย นี่ครับองค์นี้รายการที่3นะครับผม นี่ ด้านหลังจะเป็นลายนิ้วมือแบบนี้นะครับ นี่ รายการที่3ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรายการที่4เหรียญพ่อคูณปี17ครับผมในรายการที่4นะครับ นี่ครับ เหรียญพ่อคูณ ปี17รายการที่4นี่องค์นี้รายการที่4ครับผม ต่อไปเป็นรายการที่5ก็จะเป็น พระชัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่ พระชัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรายการที่5ครับผม นี่ องค์นี้ รายการที่5นะครับผมนะครับ ต่อไปเป็นพระผงหลวงปู่โต๊ะรายการที่6ครับผม พระผงหลวงปู่โต๊ะ รายการที่6ครับผมองค์นี้ นี่ครับรายการที่6นะครับ ต่อไปเป็นรายการที่7จะเป็นพระ กุนาดูเป็นแผงตัดนะพี่นะเป็นตัด9นี่ รายการที่7เป็นกุนาดูนแผงตัดเป็นตัด9ครับผม นี่ครับ องค์นี้รายการที่7ครับผม ต่อไปเป็นรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตหลังยันรายการที่8นี่ รูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โต หลังยัน นะครับ นี่ องค์นี้รายการที่8ครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่9ครับผม รูปหล่อหลวงพ่อทบ นี่ รายการที่9นะครับผมองค์นี้ ไหมครับองค์นี้รายการที่9ต่อไปเป็นปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันปี38รายการที่10ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันปี38องค์นี้รายการที่10ครับผม นี่ครับ นี่รายการที่10นะครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นรายการที่11จะเป็นหลวงพ่อโสธรเป็น เนื้อแบงค์ขวัญถุงนะ หลวงพ่อโสธรเนื้อแบงค์ขวัญถุงรายการที่11ครับผม นี่ หลวงพ่อโสธรเนื้อแบงค์ขวัญถุงรายการที่11นะครับผมองค์นี้รายการที่11นะครับ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อผ่านรายการที่12เหรียญหลวงพ่อผ่านองค์นี้เขาจะตอกว่าผ่านแล้วก็9นะครับนี่ รายการที่12ครับผม นะครับ นี่ รายการที่12ครับผมเหรียญหลวงปู่ผ่าน ต่อไปเป็นรายการที่13ก็จะเป็นพระหูยานครับผม พระหูยานรายการที่13นะครับองค์นี้รายการที่13ครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติรายการที่14เหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติ นะครับ นี่ รายการที่14ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นสมเด็จโพ9ใบหลวงพ่อกวยรายการที่15สมเด็จโพ9ใบ หลวงพ่อกวยครับผมรายการที่15นะครับผม นี่องค์นี้รายการที่15ครับผมนี่15ต่อไปเป็นเต่าหล่อโบราณรายการที่16นี่เต่าหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนี่ครับ นี่ รายการที่16ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นพระผงหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงใบลานนี่ รายการที่17ครับผม เป็นพระเนื้อผงใบลานหลวงปู่โต๊ะนี่ครับ รายการที่17ครับผมองค์นี้17ต่อไปเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยรายการที่18ครับผม เหรียญกลม หลวงพ่อกวยรายการที่18นี่รายการที่18ต่อไปเป็นรายการที่19ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีครับผม เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบรายการที่19นี่องค์นี้รายการที่19ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบอีกหนึ่งเหรียญรายการที่20ครับผม ครับ องค์นี้รายการที่20นี่ครับนี่รายการที่20นะครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อจาดรายการที่21ครับผม นี่รายการที่21ครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อจาด ต่อไปเป็นรายการที่22ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติครับผม นี่รายการที่22นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันวัดพระญาติรายการที่22ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมรายการที่23ครับผม เหรียญหลวงปู่เอี่ยม นี่ครับ รายการที่23ครับผม เหรียญนี้นี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่24ก็จะเป็นพระพุทโธน้อย วัดสัมพันธวงศ์ครับผมนี่ รายการที่24เป็นพระพุทโธน้อยออกวัดสัมพันธวงศ์ครับผม นะครับ รายการที่24ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายรายการที่25นี่ รูปหล่อหลวงพ่อคล้าย นะครับ รายการที่25ครับผมองค์นี้ ต่อไปเป็นที่ระลึกกฐินพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงรายการที่26เหรียญที่ระลึก พระอาจารย์ต้อมครับผมเป็นเหรียญกฐินครับผมเป็นเหรียญหล่อรายการที่26ครับผม นี่ รายการที่26นะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่27จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพัดนะครับผมปี63รูปหล่อนั่งการครับผมนี่ รายการที่27นะครับ รูปหล่อนั่งการหลวงพ่อพัดเลขโค้ด68ครับผมนี่อุ้ย นี่ รูปหล่อนั่งการหลวงพ่อพัดนะครับ นี่ ปี63นะเลขโค้ด68รายการที่27ต่อไปเป็นกฐิน66หลวงพ่อรวยรายการที่28ออกวัดพระธาตุเชิงเขาครับผมนี่ รายการที่28นี่เลขโค้ด2232นะ นี่เป็นเหรียญกฐิน66หลวงพ่อรวยปราสาทติโกครับผม นี่ออกวัดพระธาตุเชิงเขานะครับ นี่ถิ่นกำเนิดพ่อรวย ปี2566นี่จังหวัดสระบุรีนะองค์นี้รายการที่28ครับผม นี่ ต่อไปเป็นรายการที่29ก็จะเป็นเหรียญเสมาเสือคาบมีดนี่ หลวงพ่อพัดปี63นะนี่รายการที่29นี่ครับ เสมาเสือคาบมีดนะครับผม นี่ รายการที่29ครับผม นี่ปี63นะครับผม นี่ รายการที่29ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายผมรายการที่30ก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่9นะพี่นะ เป็นเหรียญแบบนี้นะครับ นี่ รายการที่30นะครับผม เหรียญรายการที่30จะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับเนี่ย ลายไม้จะเป็นเหรียญแบบนี้นะ แต่เขามีใบอันนี้ อยู่ข้างในนี้นะแต่ผมอ่านให้ นี่โครงการจัดทำเข็มที่ระลึกงานเฉลิมพระเกียรตินะพี่นะนี่ ทำออกมาปี42นะครับผม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะครับผมมีใบ ชี้แจงนะมีใบชี้แจงนะครับผมองค์นี้รายการที่30นะครับผม นี่ครับรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ